ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
แปดสิบเจ็ด ร้อยสิบสองแล้วก็จำนวนถัดไปคืออะไร สุธี จำนวนต่อไปเป็นอะไรครับ
ก็เห็นใจครูแกนะ แต่ที่นี่โรงเรียนมันไม่ใช่บ้าน
นั่นดิ เด็กจะเอาสมาธิที่ไหนไปเรียนนะ
เห็นลูกบอกว่าบางทีอ่ะก็ให้เด็กคอยนั่งเฝ้าด้วยนะ
นะดูแลแม่ครูให้ครับ
เอาแม่มาทุกวันแบบนี้สงสารเด็ก
จริงๆอะหาคนดูแลเป็นเรื่องเป็นราวอะน่าจะดีกว่า
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลูกไปเรียนที่อื่น
สวัสดีลูกสวัสดี
ครูประจักษ์ ผมขอคุยด้วยหน่อย
ครับ แม่
ครูครับผมกลับก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ปกครองพูดกันมาเยอะ ผมว่าครูประจักษ์ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังได้ละ
ครับ
ผมพอจะหาคนดูแลแม่ครูได้นะ
ขอบคุณนะครับผอ.แต่แม่ของผม ผมให้คนอื่นดูแลแทนไม่ได้ เอาเป็นว่า แม่ สักครู่นะครับ แม่ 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 แม่
จะไปไหนเนี่ย
แม่
ถ้าผมโต ผมจะขับรถให้แม่นั่ง
เป็นอะไร
แม่จอด
อะไรอะลูก
ยาย จะไปไหนครับ
ที่ผมนัดผู้ปกครองมาวันนี้ ก็ได้เรื่องที่หลายท่านร้องเรียนกันมา นั่นคือเรื่องครูประจักษ์
แม่ แม่
แม่ของครูประจักษ์ เป็นโรคสมองเสื่อม และการที่แกพาแม่มาโรงเรียนด้วย ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับหลายๆท่าน ครูประจักษ์บอกผมว่า แกมีแม่อยู่คนเดียว และแม่แกก็มีแกคนเดียว ที่ผ่านมามีหลายโรงเรียน ต้องการครูประจักษ์ไปสอน แต่แกก็ปฏิเสธ เพราะอยากอยู่ใกล้แม่ ครูประจักษ์มักพูดเสมอว่า แม่ คือผู้ให้ชีวิต เอาละครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เรารัก ถ้าท่านใดในห้องนี้ เห็นว่าครูประจักษ์ ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นครูที่นี่ ขอให้ไปลงรายชื่อกันมาครับ
แม่ แม่ แม่
ไม่ไปโรงเรียนเหรอ